หวัดดีป้าเบนหวัดดีครับ
อ้าว เชตะวัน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 
ไม่ใช่แล้วป้าตอนนี้เชตะวันเบอร์3เบอร์3แล้ว
มีอะไรของเองวะ
นี่ป้าเบนรู้ไหมว่าเลือกตั้งครั้งนี้ปทุมธานีของเราสะพัดมากๆนะ
อะไรของเองวะที่มันสะพัดอะลมเหรอ ลมพัดตึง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 
โอ้ยป้าตลกละที่สะพัดอะไม่ใช่ลมแต่เป็นเงินที่เขาซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเรา
อ๋ออันนั้นน่ะใครๆก็รู้มีแต่กกต.เท่านั้นแหละที่ไม่รู้นี่ป้าก็ได้มา300
เฮ้ยป้าอะไรกัน300เองเหรอ
เออสิ300เก็บบัตรประชาชนด้วยนะ
โอ้โหป้า300ทางบ้านใหม่ทางหลักหกเขาได้กันคนละ1,500
เอ้าแล้วครูคดบ้านข้าทำไมมันได้กัน300วะแถมเก็บบัตรประชาชนข้าไปด้วย
ก็โดนหักหัวคิวนะดิป้า แล้วเขาก็จะเอาบัตรของป้าไปรับบัตรได้บัตรมาแล้วก็เอาไปกาไว้หาจังหวะแอบไปหย่อนลงหีบเลือกตั้ง
เอ้า สวยชิปอย่างนี้ข้าก็ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งอะดิวะ
ก็ใช่ไงเขาไม่ให้ป้าไปเลือกเขาเก็บบัตรป้าไปแล้วเขาจะเป็นคนลงคะแนนแทนป้าแล้วผมจะบอกนะบัตรประชาชนที่เก็บไปเนี่ย ป้ารู้ไหมเงินซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงล้วนแต่เงินเทาทั้งนั้นแก๊งพนันออนไลน์คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ ดังนั้นนะป้าวันหนึ่งบัตรประชาชนที่เขาเก็บป้าไปไม่แน่นะวันหนึ่งอาจถูกเอาไปเปิดบัญชีม้าป้าจะเป็นเส้นทางการเงิน โดนคดีไม่รู้ตัวนะ
เฮ้ย จริงดิเอ็งอย่ามาแหวงกับป้านะ
ป้า แล้วป้ารู้ไหมว่ามันยังมีอีกวิธีโกงหนึ่งนะที่มากกว่าการกาบัตรไว้ก่อน
ยังไงวะไอเช
แบบนี้นะป้า หัวคะแนนคนที่ซื้อป้าเนี่ยเขาจะส่งคนไปยืนเฝ้าหน่วยตามจุดต่างๆทุกหน่วย
เออแล้วหลังจากนั้นเหรอวะ
ทีนี้นะป้าพอป้าไปเลือกตั้งป้าจะต้องไปหาเขาก่อนเขาจะให้บัตรที่กาเบอร์ของเขาไว้แล้วกับป้ามา ป้าได้บัตรจากเขามาก็เข้าคูหาไปเซ็นชื่อรับบัตรปกติพอเข้าคูหาเท่านั้นแหละป้าจะต้องสลับบัตรเอาบัตรที่กาไว้แล้วไปหย่อนลงหีบ ส่วนบัตรเปล่า ป้าต้องเอามาให้เขา
เออแล้วเขาจะทำยังไงต่อวะ
เขาก็จะได้บัตรเปล่าเพื่อที่จะกา เบอร์ของเขาเก็บไว้ รอคนที่เขาซื้อคนอื่นกลับมารับบัตรแล้วก็เวียนแบบนี้แหละป้า
เฮ้ยมันทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เลือกตั้งวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้อยากเชิญชวนทุกๆคนครับมาร่วมเป็นผู้สังเกตการเลือกตั้งให้กับเชตวันเบอร์3ให้กับพรรคประชาชนครับ
มาช่วยกันปกป้องคะแนนเสียงของตัวเองและคะแนนเสียงของประชาชนตั้งรัฐบาลประชาชนไปด้วยกันให้ได้ในวันที่8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ
สแกน QR Code เป็นผู้สังเกตการเลือกตั้งให้กับเชตวันตามด้านล่างนี้เลยครับ โอเค นี่ป้าเบน รู้ไหมครับตอนนี้เลือกตั้งที่ปทุมธานีสะพัดมากๆเลยนะ
ลืม
นี่ป้าเบนรู้ไหมเลือกตั้งปทุมธานีของเราครั้งนี้นี่เงินสะพัดมากๆนะ เอ้ยไม่ใช่สะพัดมากๆต้องไม่มีเงินโอเคเอาใหม่
อะไรที่มันสะพัดวะลมเหรอ ลมพัด ตึ้ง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 เขาเต้นนะขออีกทีหนึ่งมาร่วมกันปกป้องคะแนนเสียงของพวกเราในการเข้าไปกะโทษทีเอาใหม่ มาร่วมกันเดี๋ยวนะมาร่วมกันปกป้องคะแนนเสียงของพวกเราแล้วอะไรอีกนะเมื่อกี้
มาร่วมกันปกป้องคะแนนเสียงของตัวเองร่วมกันปกป้องคะแนนเสียงประชาชน เพื่อสร้างรัฐบาลประชาชนให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้
มาร่วมกันปกป้องคะแนนเสียงของพวกเราในครั้งนี้ มาร่วมกันปกป้องคะแนนเสียงของพวกเรา อีกแล้วพวกเรา
ของตัวเองก่อนตัวเองแล้วค่อยพวกเราตัวเองก่อนแล้วค่อยประชาชนปกป้องให้เขาไปปกป้องคะแนนตัวเองก่อนแล้วปกป้องคะแนนประชาชนโอเค
ทำไมวะเนี่ย มาช่วยกันปกป้องคะแนนเสียง เนี่ย
<laughs> ของตัวเอง